JK ขอนำเสนอรถเก๋งสายอีโคคาร์นะคะ Nissan March ปี 13 ค่ะ เป็นรถยนต์ตัวรองท็อป มีปุ่มสตาร์ท เกียร์ออโต้ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ดีทั้งคันค่ะ ราคาคันนี้ 99,000 บาทตามสภาพนะคะ จัดไฟแนนซ์นี่ได้แสนกว่านะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นจากผู้ขายนะคะ มีแอร์แบ็กคู่ค่ะ ตัวสีเป็นสีพิเศษดำอมม่วง สวยเดิม รอบคันไร้รอย เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี ดีมากๆ พร้อมขับได้เลยนะคะ ดูภายในค่ะ สภาพยังดีอยู่ค่ะทุกท่าน เอกสารมีให้พร้อมโอน ภาษีขาดไม่ถึงปีค่ะ ก็คือภาษีขาดเนาะ 99,000 บาทตามสภาพ สนใจโทรคุยได้ตลอดตามเบอร์โทรใต้คลิป แต่ก็อย่าลืมนัดหมายไปดูตัวจริงกันด้วยนะคะ ไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินนำเสนอเบื้องต้นเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ